สวัสดีแล้วนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับใน DCS World กับผู้มี F16C นะครับ โอเค ในคลิปนี้นะ ก็จะมาสาธิตการใช้จรวด Maverick ของ F16 นะครับ ก็จะมีรุ่น D กับรุ่น H นะครับ โดยที่รุ่น D เนี่ยจะเป็นรุ่น IR นะครับรุ่น Infrared นะครับ รุ่น H ก็จะเป็นรุ่น TV นะ ต่อไปที่ห้องนักบินของเรานะครับ เราจะเข้าสู่ Air to Ground Mode นะครับ ก็กดเลข2บนคีย์บอร์ดก็ได้หรือกดที่ แผงคือเลขเรา <laughs> UFC เราข้างหน้าก็ได้นะครับปุ๊บ มองที่จอขวานะครับ มันจะเข้าสู่ หน้า SMS page หรือหน้า inventory เรานะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีรายละเอียดบอกว่า ตอนนี้เราเลือกอาวุธอะไรอยู่นะครับ RDR ก็คือเอ้ย RDY ก็คือ ready นะอาวุธพร้อมแล้ว ก็ตรงนี้ก็เขียนว่า AG 65H นะครับ ก็คือ Maverick H นะครับ เลข 2 ข้างหน้านี้คือจำนวนนะครับ ที่เราติดตั้งในเครื่องก็คือมี 2 ลูกนะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้เขียนว่า PWR นะ power นะ on off จรวด Maverick ทุกตัวนะครับ ก่อนยิงคุณจะต้องทำการ warm นะครับ ซึ่งใช้เวลา 3-5 นาทีนะครับ ถ้าคุณไม่ warm มันยิงไม่ได้นะครับ แล้วถ้า warm ทิ้งไว้นานๆนะครับ เซนเซอร์มันจะพังนะครับ แล้วมันจะยิงไม่ออกนะครับ ปุ่ม power เนี่ย มันจะเป็นการกด manual นะครับ ก็คือ เหมือนเราสับสวิตช์เปิดปิดเอง แต่บางทีเนี่ยเราไม่สะดวกทำนะ เราสามารถ set auto ได้นะครับ โดยที่กดไปที่CNTL นะครับปุ๊บตัวนี้จะเข้าสู่หน้า setting อีกหน้าหนึ่งของ Maverick นะครับ คุณเห็นว่า Auto Power Off นะครับ Auto ถ้าคุณปรับเป็น On นะครับ จรวดจะ warm เองโดยอัตโนมัติ แล้วมัน warm เองโดยการอิงกับอะไร อิงกับ Waypoint นะครับ คุณเห็นว่าทางซ้ายเขียนว่า STPT 2 STPT 2 ก็คือ Waypoint 2 นะครับ ถ้าคุณกดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการแก้ไขนะครับ กดเลข1ก็ได้ Waypoint 1 แล้วกด Enter ซึ่งเมื่อคุณปรับนี้เนี่ย เมื่อคุณบินไปที่ Waypoint 1 นะครับ ผ่านปุ๊บ จรวด Maverick จะทำการ warm เองอัตโนมัตินะครับถ้าคุณมัน เปิด auto ไว้ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าคุณ auto ไว้ คุณจะไม่สามารถ manual เปิดได้นะ ก็ต้องกลับมาแก้ไขตรงนี้ทีนึงนั่นแหละ จบ ในหน้านี้มีอะไรอีกครับ ที่เราต้องรู้เกี่ยวกับ Maverick นะครับ ด้านบนนะครับ ปุ่มนี้คุณเห็นว่าเขียนว่า VIS VIS ตรงนี้นะครับ คือโหมดในการเล็งของตัว Maverick นะครับ VIS ก็คือ Visual Mode นะครับ Visual Sight นะครับ ใช้การอิงกับ HUD ของเครื่องนะครับ ถัดมาคือ Broadside นะครับ Broadside ใช้การอิงกับ เซนเซอร์ของตัวจรวดเองนะครับ ไม่อิงกับอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ ทางซ้ายก็คือ PRE PRE อิงกับ Target Pod นะครับก็คือให้ Maverick อ่ะมัน sync กับ Target Pod เรานั่นเอง จะกลับไปที่ Weapon Sight ก่อน เอาล่ะ เราจะเปิดหน้าจอของ Maverick ยังไงนะครับเวลาเราอยู่ Air to Ground Mode นะที่จอซ้ายแล้วเนี่ยมันอยู่หน้าของFCR ก็คือเรดาร์ของเครื่องบิน เราสามารถสับได้นะโดยการกดปุ่ม FCR ลงไปนี่แหละนะแล้วกลับมาที่ WPN นะก็คือ Weapon นะครับอ่ะ เมื่อคุณปรับเป็น Weapon จอซ้ายนะครับ ตอนนี้ก็จะกลายเป็น จอของ Maverick แล้วในจอนี้คุณต้องรู้อะไรบ้างนะครับ ด้านบนตรงนี้เขียนว่า Oper นะคือ Operate Mode นะครับ VIS ตรงนี้ก็คือโหมดที่เราใช้เล็งนี่แหละนะครับ FOV ก็คือขยายภาพนะครับ ซึ่งเราสามารถไปกดที่จอยสติ๊กได้นะครับ เดี๋ยวบอกให้ทีหลัง ด้านบนมุมขวาตรงนี้ก็จะบอกว่าเราเลือกอาวุธอะไรอยู่ และมีจำนวนกระสุนเนี่ยจำนวนของจรวดเนี่ยเหลือกี่ลูกนะครับ ด้านล่างลงมานะครับก็คือ white black นะครับหรือ black white นะครับ แล้วก็ area นะครับ โอเค ที่คุณลูกค้ารู้ก็ตรงนี้นะครับ ทีนี้ด้านล่างนี้จะเขียนว่ามันเขียนว่า38นะครับ คือมันเป็นเวลาที่นับนะครับว่าจรวด Maverick เนี่ย warm มากี่วิแล้วนะครับ หรือว่าทำงานมากี่วิแล้วกี่นาทีแล้วนะครับ ซึ่งถ้า warm นานจรวดก็จะพังนะครับจบง่ายเดียว โอเค ไปที่ปุ่ม control ของเรานะครับ อันแรกที่คุณต้องรู้นะครับคือ Display นะครับ Manager Switch DMS นะครับ DMS down นะคือการเลือกจอเนี่ยซ้ายขวานะครับ ก็กด down ไปมา กด up คือยกเลิกการเลือกจอนะซ้าย ส่วน DMS ซ้ายขวา ในการ swap จอไปมานะครับก็ไม่ต้องสนใจ ถัดมานะครับ TMS นะครับ Target Management นะครับ ถ้าคุณกด TMS up นะจะเป็นการล็อกนะครับ ล็อก เป้าหมาย TMS down คือการยกเลิกนะครับหรือ reset นะถ้ากดซ้ายก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าสับอะไรนะศูนย์เล็งนะ ให้มันเปลี่ยนสีไปมา แล้วก็คุณสามารถกดปุ่ม X-Plane นะครับ FOV ได้นะอันนี้ก็จะใช้กับตัวจอ Maverick นี่แหละนะครับ คือคุณไม่ต้องกดที่ FD และกดที่จอสติ๊กเนี่ยให้มันทำงานได้นะโอเค แค่นี้ เสร็จ ส่วนที่เหลือก็คือ Radar Cursor นะ ก็คือใช้เลื่อนไอ้นี่แหละไอ้เลื่อนจอไปมานี่แหละ เลื่อนเซนเซอร์ของ Maverick นะ อันนี้ใช้สากกะเบือยันเรือรบไปใช้ทุกอย่างนะครับ โอเค เราจะเริ่มเล็งก่อนนะครับ เราจะไม่กด Display Manager Switch นะไปที่จอนะครับ เราจะไม่เลือกอะไรเลยนะครับ เราใช้ ตัวอุปกรณ์เครื่องหลักๆก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ เป็น VIS Mode นะ Visual Mode นะครับ มันก็จะอิงกับไอตัวบล็อกสี่เหลี่ยมนี่แหละนะครับว่าเราเล็งทางไหนนะครับคุณเห็นว่า ตัวจรวดเนี่ยขยับตามนะโอเคปรับเป็น 65D หน่อยเราจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ เห็นไหมเราขยับไปยังไงจรวดขยับตามนะครับ อันนี้เราจะใช้การเล็งแบบหยาบเท่านั้นนะ สมมุติว่า ผมเล็งไปที่จุดศูนย์กลางกากบาทนี้นะครับ แล้วก็เราต้องการเล็งแบบละเอียดนะ แล้วก็กด Display Manager Switch down นะครับปุ๊บมันจะเป็นการเลือกจอ Maverick แล้ว เมื่อคุณเลือกจอ Maverick นะครับคุณจะเห็นว่า cursor กรอบสี่เหลี่ยมไม่ขยับตามนะครับ ไอ้ที่ขยับอย่างเดียวคือจอ Maverick นะครับ ก็เล็งไปสิ่งที่คุณต้องการนะครับ ก็ผมเองก็ขยายภาพไปที่หนึ่ง ทีนี้ผมเห็นรถหนึ่งคันผมอยากล็อกคันนี้นะ ก็เล็งไปใกล้แล้วกด TMS up นะครับ ปึ๊บมัน track ไม่ได้เห็นไหม มัน track ไม่ได้ครับให้กด TMS up ค้างไว้ก่อนแล้วคุณก็เลื่อน cursor นะครับ ไปใกล้ๆมันให้มากที่สุดนะครับ กด ทำทีก็กดใหม่กดไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ติดเองอ่ะ เพราะว่ามันเป็นจรวดที่เหมือนมันอิงเซนเซอร์เก่าอ่ะโอเค อันนี้คือ track ได้แล้ว track ได้แล้วมันจะเป็นกากบาทนะครับแต่มันจะดิ้นยืดอย่างนี้นะครับ ถ้ามัน track ได้แล้วนะครับแล้วคุณกด weapon release ก็คือมันจะยิงไปทันทีนะครับอย่างเช่น track ได้แล้วกด rifle ปุ๊บ ไปละถูก โอเคเมื่อคุณยิงจรวดหนึ่งลูกนะครับ มันทำการ reset นะเพราะว่ามันจะเป็นการเลือกจรวดลูกใหม่นะครับมันไม่ได้ยิงลูกเก่านะครับงั้นขั้นตอนที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันคือการ setting การเลือกจรวดเพียงแค่ลูกเดียว ก็ ทวนขั้นตอนนะครับก็เล็งกลับไปนะครับ อ่ะ ที่ HUD คุณเห็นกลมๆนะกลมๆอันนี้คือเซ็นเซอร์ของ Maverick D นะครับ ว่าคุณเล็งอะไรอยู่นะครับดิ้นไปมา โอเคถ้าคุณกด TMS ลงนะครับ ปุ๊บปุ๊บอ่ะจะเป็นการ reset อุปกรณ์นะครับ นะถ้าคุณจะเลื่อนอะไรไปมาอย่างไรก็ตามมันก็ขยับตามไปมาตามปกติแหละ โอเคมันจะปรับโหมดเป็น boresight นะครับ boresight คุณเห็นกากบาทโผล่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมบาท ก็คืออันเนี้ย จะเป็นการใช้เซ็นเซอร์ของตัวจรวดเล็งเพียวๆอย่างที่ผมบอกนะครับ คุณขยับไปนะครับจุดที่คุณต้องการนะครับ ใช่มันจะคล้ายการเลื่อนจอโดยตรงนะครับ ก็ เล็งได้แล้วก็กดแบบเดิมแหละนะ โอเคจบนี่คือ boresight สุดท้ายคือ PRE mode ครับอ่ะ reset ก่อน โอเค PRE mode คืออิงกับ target port นะครับก็คุณจำเป็นจะต้องติดตั้ง targeting port นะครับเพื่อใช้ในการอิง sync กัน โอเคแล้วจะเอา target port ขึ้นมาได้ไงนะครับก็กดที่จอที่คุณต้องการนะ TMS แล้วกดเลือก TGP เท่านี้ target port ก็โผล่ขึ้นมาคุณก็เลือกตัว target port นะครับ display management ลงทีหนึ่ง แล้วคุณก็เลื่อนไป คุณเห็นว่าภาพ ปรับเป็นไว้อินฟราเรดด้วยจะได้เห็นเหมือนกันคุณเห็นว่าภาพแบบมันขยับไปจุดเดียวกันนะครับหรือใกล้เคียง อันนี้คือการใช้อิงกับ target port อย่างเดียวนะครับ โอเคเราจะอิงไปที่ เป็นไฟสักตัวก็แล้วกัน รถคันหนึ่งแถวๆนี้ ภาพเข้าไป ได้แล้วเล็งได้แล้วก็กดสับไปที่จอของ Maverick นะครับ ขยายภาพนะครับ แล้วก็ track นะครับ track ได้แล้วก็เข้าไป โอเค กลับมาที่จรวด Maverick 65H นะครับแบบ TV Guided นะครับแบบ TV Guided เนี่ยมันไม่ได้จับความร้อนนะแบบนี้จับความร้อนนะมันเลย track เป้าหมายได้ดีกว่า แต่แบบ H เนี่ยจะจับภาพ contrast นะขาวดำนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ track ภาพได้ track เป้าหมายเนี่ยได้ไม่ดีเท่านะครับแต่ว่ามันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ คุณสามารถเขาเรียกว่าอะไรนะปรับโหมดนะครับของ ตัวจรวด Maverick เนี่ยไปที่ Area Mode นะครับ เช่นกดปุ่มปุ๊บอ่ะ Area Mode แล้ว Area Mode ของ Maverick H นะครับ จะอนุญาตให้คุณเนี่ยเล็งเป้าหมายอะไรก็ได้นะครับคือไม่จำเป็นจะต้อง track เป้าหมายแล้ว คุณเล็งไปที่สิ่งที่ค่อนข้างเช่นไอ้ต้นไม้ต้นหนึ่งโง่ๆแถวๆนี้อ่ะ เล็งใหม่ ปึ๊บ ต้นไม้โง่ๆแถวนี้กูเบื่อต้นไม้ต้นนี้แล้ว อยากระเบิดมันทิ้งเล็งไปแล้วกดที่เมสซั track แล้วก็ ยิงไปได้เลย จรวดก็จะไปตกแถวต้นไม้นะครับ ตุบเรียบร้อย โอเค Area Mode ของ Maverick H นะครับ ก็ประมาณนี้ Area Mode ของ Maverick H นะครับ ก็ ทำให้คุณยิงได้ทุกอย่างนะครับ และยิงได้ไกลด้วย แต่ข้อเสียคือความแม่นยำมันจะต่ำลง เพราะว่ามันเป็นการ ให้จรวดแบบว่าจดจำภาพอ่ะเราวิ่งไปที่ภาพตัวนั้นอย่างเดียวนะครับนั้นความแม่นยำก็จะมีความคลาดเคลื่อน นั้นส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราใช้ Area Mode คือไม่ยิงอาคารก็ยิงอะไรที่มันมีขนาดใหญ่มากๆที่มันขยับเช่นถนนรันเวย์อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปกับการสาธิตการใช้จรวด Maverick ของ S6 นะครับก็คือ D กับ H อะมันก็เหมือนกันในเวลาเรายิงในเครื่องบินลำอื่นไม่ว่าจะเป็น A10 หรืออะไรก็ตามนะครับ สิ่งที่เราทำคือจำได้ว่ามันเป็นจรวดอะไรนะครับ แล้วก็ปุ่ม control นะครับ หลังๆโหมดการยิงของ Maverick ใน S6 ก็จะมี VIS นะครับ VIS ก็คือ Visual Mode นะครับอิงพูดง่ายคืออิงจาก HUD นั่นแหละ นะอิงจากเซนเซอร์บนเครื่องแหละนะครับเห็นอะไรใช้นั่นเล็งนะครับในการเล็ง ถัดมาคือ broadside broadside ก็คืออิงจากเซนเซอร์ของตัวจรวดเอง pure ๆไม่ sync กับอะไรเลย PRE Mode นะก็คืออิงกับ Targeting Pod นะให้มันทำงานร่วมกันนะ ซึ่งโหมดการเล็งทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นการเล็งแบบหยาบนะครับไม่ใช่การเล็งแบบละเอียด การเล็งแบบละเอียดคือเราสุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปเลือกตัวจรวดเพื่อเล็งแบบละเอียดนั่นแหละนะครับ track เป้าแล้วก็ยิงออกไปแค่นั้นเองจบ ทีนี้ Maverick มันไม่ได้บอกระยะนะครับ ดังนั้นไอระยะที่เราจะรู้ได้ไม่ได้เนี่ยก็ ต้องอิงกับอุปกรณ์ที่เรามีอย่างเช่น waypoint ไม่ก็ targeting pod นะครับ แต่หลักคือถ้าจรวด track ได้ก็คือยิงได้แหละบางทีไปไหวไม่ track ได้ก็ใกล้นะครับอาจจะโดนยิงอีก ก็ ปรับเปลี่ยนกันไปตามสถานการณ์ <laughs> ได้แค่นี้ โอเคงั้นคลิปนี้จบที่นี้ครับเอาไปเจอคลิปไปนะครับ